พุทธธรรมสำหรับนักบวช ในเช้าของวันที่ 13 มีนาคม พ.ศ. 2560 ณ สวนธรรมิกราช ข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบเข้าเฝ้าต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่าน เพื่อทูลถามธรรม ข้อต่อไป ข้าพระพุทธเจ้า เมื่อได้เข้าเฝ้านอบน้อม ต่อพระพุทธองค์ท่านแล้ว จึงได้ทูลถามพระองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดาเจ้าขา การเป็นนักบวช ควรทำตนให้ได้มาด้วยศีล และควรทำตนให้เข้าถึงการมีศีล ประโยชน์ของการรักษาศีล เพื่อจะเป็น นักบวชที่ดีแล้ว เรายังต้องทำตน ให้เข้าถึง อะไรอีกเจ้าคะ ที่จะทำให้เรา เข้าถึงความดีได้นะเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ๋ย การเป็นนักบวช ทำตน ให้ได้มาด้วยศีล เข้าถึง การรักษาศีล และคุณประโยชน์ ของการรักษาศีล มีแรงดันใจ ของตน ให้รักษาศีล อย่างหนักแน่นแล้ว ลูกเอ๋ย นอกเหนือจากนั้น สิ่งที่ควรพิจารณา ให้เข้าถึง ให้เข้าใจ ก็คือ ธรรมลูก เมื่อมีศีล ก็ต้องมีธรรม ธรรม คือเส้นทาง หรือการบอกทาง แผนที่ ที่นักบวชทุกคน ควรจะศึกษา เรียนรู้ ในแผนที่นั้น ให้ดี ธรรม เป็นแผนที่ ที่บ่งบอก ถึงเหตุ ของทุกข์ ชี้บอก ในทาง ที่จะทำให้ลูกนั้น เป็นทุกข์ ธรรม คือสิ่งที่ชี้บอก ทางที่จะพบความสุข ชี้บอก ให้ลูกมองให้เห็น ทางแห่งความสุข พระยาธรรมเอ่ย ศีล คือเกราะป้องกันตน ไม่ให้ตนนั้น บกพร่อง ผิดพลาด ไม่ให้ตนนั้น ทำผิด ตกไปสู่ข้างทาง ลงเหวไป แต่ว่า ธรรม คือแผนที่ ที่เราจะเดินตามลูก เมื่อเรา มีศีล พร้อมที่จะเดินตามทาง แห่งความพ้นทุกข์แล้ว เราก็ควร ที่จะมีธรรม ธรรมนั้น เป็นสิ่งสำคัญมาก อีกอย่างหนึ่ง ที่นักบวชทั้งหลาย จำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะทำตน ให้เข้าถึงธรรม คำสอนสั่ง บุคคลผู้ใด ถ้าไม่เข้าใจในธรรม ก็จะไม่สามารถ เข้าถึง ความพ้นทุกข์ได้เลย เพราะไม่รู้ หนทางนะลูก ถึงแม้ว่าจะทำความดี ถึงแม้ว่าจะมีการทำทาน มีการสร้างความดี มากเท่าไหร่ หากไม่เข้าใจ ในธรรม คำสอนสั่ง อย่างชัดเจน โอกาส ที่จะเดินหลงทาง ไปผิดทางนั้น ก็มีมาก พระยาธรรมเอ่ย มีนักบวชมากมายละลูก ที่เข้ามาบวชแล้ว และเขาก็มีความดีอยู่ แต่ความดีการออกบวชของเขา ก็ยังพาเขาให้หลงทาง หลงทางเพราะว่าเขานั้นไม่เข้าใจในธรรมอย่างแท้จริง
พระพุทธองค์เจ้าขา แล้วการที่เราจะเข้าใจธรรมอย่างแท้จริง ธรรมที่แท้จริงนั้นคืออะไรเหรอเจ้าคะ
พระยาธรรมเอ่ย ธรรมที่แท้จริง ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น และมันเป็นไปตามเหตุที่มันเกิดขึ้น คือสิ่งที่มันดับไป และมันเป็นไปตามเหตุและสิ่งที่ดับไป ความจริงของธรรมชาติของสรรพสิ่ง คือธรรมที่ทุกคนต้องพิจารณาให้เห็นให้รู้ตามความเป็นจริงไงลูก พระยาธรรมเอ่ย ก็เช่นการพิจารณาให้เข้าใจจุดมุ่งหมายหลักของการออกบวช ออกบวชเพื่ออะไร ออกเพื่อได้อะไร ได้แล้วจะเจอกับอะไร อย่างนั้นเป็นต้นไงลูก
ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจอยู่ดีนะเจ้าค่ะ ขอพระองค์โปรดจงเมตตาอธิบายให้ลูกเข้าใจชัดเจนมากขึ้นเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ่ย ก็เช่นดังที่สอนมาตั้งหลายหลายคลิปแล้วไงลูก ออกบวชก็เพื่อละจากความรักโลภโกรธหลง เพื่อดับการเกิด ทำไมจึงต้องดับการเกิด ก็เพราะว่าการเกิดนั้นเป็นทุกข์ การเกิดนั้นมีเหตุของทุกข์ตามมาด้วยอยู่เสมอ การเกิด ไม่มีความเที่ยงแท้ ในสิ่งที่เกิดนั้นเลย เกิดแล้ว ก็ต้องดับอยู่ดี ชีวิตที่เกิดขึ้นแล้ว ก็จะต้องมีการดับไป และเป็นทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้น เกิดก็เป็นทุกข์ แก่ก็เป็นทุกข์ เจ็บและตายไป ก็เป็นทุกข์ จึงไม่ควรกลับมา มีภพมีชาติ มีการเกิดอีกต่อไป เช่นนี้ไงลูก ที่เป็นแก่นธรรม ที่สำคัญที่สุด ที่ทุกคน ควรจะรู้เอาไว้ การออกบวช เมื่อเข้าใจในธรรม เช่นนี้แล้วว่า บวชเพื่อละ รักโลภโกรธหลง บวชเพื่อที่จะดับ การเกิดของตนให้ได้ การที่จะดับการเกิดของตน ก็เพราะว่าการเกิดทุกคราว เป็นทุกข์อยู่ร่ำไป เมื่อพิจารณา เช่นนี้และเข้าใจ ตรงตามความเป็นจริงอย่างนี้แล้ว ลูกก็จะสามารถ เข้าถึง ในพระธรรมคำ สอนสั่งได้ อย่างละเอียด มากเพิ่มขึ้น เมื่อเข้าใจ ละเอียดมากเพิ่มขึ้น ลูกก็จะเข้าถึงธรรม คำสอนสั่ง อย่างแท้จริง เมื่อเข้าถึงธรรม คำสอนสั่ง อย่างแท้จริงแล้ว ก็จะสามารถ ดับการเกิด แห่งตนได้ พระยาธรรมเอ่ย
สาธุเจ้าค่ะ เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ เข้าใจแล้ว ว่าการ ที่เรานั้นจะเข้าถึง การออกบวชจะต้องมีศีล มีธรรม การเข้าใจในธรรม คือรู้เหตุ ที่จะต้องบวชเพื่ออะไร บวชทำไม บวชแล้วได้อะไร ได้แล้วเป็นยังไง เข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ่ย เข้าใจแล้ว ก็ดีแล้วลูก ศึกษาฟังธรรมมานาน การเผยแผ่ธรรมก็มากแล้ว จงอธิบายธรรมที่เป็นแก่นธรรมหลักๆ ในการบำเพ็ญเพื่อดับการเกิด ดูสิว่าจะเข้าใจจริงหรือเปล่า
สาธุเจ้าค่ะ การที่ลูกศึกษาฟังธรรมมาตลอด ลูกเข้าใจว่า พระพุทธองค์ทรงเห็นว่าการเกิดทุกคราวเป็นทุกข์ล่ำไป เกิดแก่เจ็บตายนั้นมันเป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนของตน เกิดแล้วก็ต้องดับ เป็นไปตามกฎของธรรมชาติ พระพุทธองค์จึงทรงบำเพ็ญสั่งสมบารมีจนเต็ม เพื่อที่จะมีกำลังมากพอ ค้นหาความจริงของชีวิต ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคำว่าชีวิตของดวงจิตทุกดวงในวัฏสงสารนี้กันแน่ เมื่อพระองค์ทรงมีกำลังมากพอแล้ว พระองค์จึงทรงมาเกิด เพื่อตรัสรู้ค้นหาความเป็นจริงของชีวิต เพื่อที่จะเป็นการบอกทางให้ทุกดวงจิตออกไปจากวัฏสงสารแห่งนี้ เพื่อพ้นการเกิด เมื่อพระพุทธองค์เกิดขึ้นแล้วในโลก พระองค์จึงทรงแสวงหาค้นหาทางให้ลูกทุกๆคนได้ศึกษาบำเพ็ญตาม และพระองค์ก็ทรงได้พบความจริงแล้วว่า การที่ดวงจิตยังก่อภพก่อชาติ ยังต้องเกิดต้องเวียนวน เพราะดวงจิตคิดว่าการเกิดและบุคคลผู้เกิดนั่นแลเป็นของตน
เมื่อคิดเช่นนี้ ก็เท่ากับมีความหลง หลงในตัวในตนของตน ว่าเป็นตน เลยหลงในสิ่งของเข้าของต่างๆ ในของที่รักที่พอใจต่างๆ ว่าเป็นของรักของตน เมื่อมีความหลง ก็เลยมีความรัก เมื่อมีความรัก ก็มีความโลภ โลภที่จะได้มาสนอง ความรักนั้น เมื่อไม่ได้ดังใจ ก็เลยเกิดความโกรธ พระองค์ทรงเห็นชัดว่า เหตุที่ทำให้เราทุกคนทุกดวงจิต ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่นั้น ก็เพราะว่ายังมีความเข้าใจผิด ยังมีการไม่รู้ตามความเป็นจริง ก็เลยเข้าใจว่า นี่คือตัวตนของตน เมื่อมีความหลงครอบงำ ความรักความโลภและความโกรธ ก็เลยตามมาด้วย แต่แท้ที่จริงแล้ว สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ เขาไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตนของเรา เขาคือกิเลส เขาคือสิ่งครอบงำ ให้ดวงจิตนั้นมีภพมีชาติ พระองค์ทรงเจอกับความเป็นจริง กระจ่างแจ้งแล้วเช่นนี้ พระองค์จึงทรงแสวงหาสิ่งที่จะมาดับสิ่งเหล่านี้ให้ได้ ก็คือการมีศีล เพื่อที่จะไม่เพิ่มกรรมวิบาก ไม่เพิ่มกิเลสและตัณหาทับถมตน ทำให้ตนเศร้าหมองมืดมิด ถูกครอบงำ เพื่อรู้เข้าใจตามความเป็นจริง พระองค์จึงได้โปรดเมตตา ลูกทั้งหลาย ด้วยศีลธรรมสมาธิและปัญญา พระองค์ทรงค้นหาเจอแล้ว ในสี่ย่างก้าวที่จะดับและเดินจากรักโลภโกรธหลง พระองค์จึงทรงเดินออกจากความทุกข์ จากการเกิด จากการเป็นทาสของกิเลสและตัณหา
ด้วยศีลธรรม สมาธิและปัญญา พระองค์ทรงละ จากการกระทำไม่ดีทั้งปวง พระองค์ทรงพิจารณา ให้เห็นความเป็นจริง ของสรรพสิ่ง ในโลกนี้ คือธรรม พระองค์ทรงทำสมาธิ เพื่อเติมพลังของจิต ให้มีปัญญา พระองค์เมื่อรู้แจ้งแล้ว และสามารถ นำพาตน ให้ออกจาก กองทุกข์ได้แล้ว จึงทรงสร้างหนทาง และชี้ทางบอก กับดวงจิตทั้งหลายว่าการเกิดทุกคราว เป็นทุกข์ล่ำไป ตัวตนไม่ใช่ของตน ความหลง ความรัก ความโลภและความโกรธ ครอบงำให้ดวงจิตทั้งหลาย ตกเป็นทาส เวียนว่ายตายเกิด เป็นทุกข์อยู่ในวัฏสงสารนี้ พระองค์ ทรงสร้างหนทาง ชี้ทางไว้เช่นนี้ พระพุทธเจ้าค่ะ บุคคลผู้ใด ที่รู้ตาม คำสอนสั่ง รู้ตามแนวทางการปฏิบัติ ของพระพุทธองค์ ก็จะสามารถ พ้นทุกข์ได้ พระพุทธเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ่ย สิ่งที่ลูกนั้น เข้าใจและกล่าวมา ก็ถือเป็นพระยาแห่งธรรม คือจุดมุ่งหมายหลัก คือสาเหตุหลัก คือสิ่งที่นักบวชทุกคน ควรพิจารณาตน ให้เข้าถึงธรรม ธรรมที่เป็นความเป็นจริง ของชีวิต เข้าถึง เหตุที่องค์พระพุทธเจ้า ทำไมจึง ชี้บอกว่าการเกิดนั้นเป็นทุกข์ เข้าถึง เหตุที่องค์พระพุทธเจ้า ให้รักษาศีล เพื่ออะไร เข้าถึง เหตุที่องค์พระพุทธเจ้า ให้ดับการเกิดทำไม เมื่อบุคคลผู้ใด ที่ทำตนและพิจารณา ให้เข้าถึง สิ่งทั้งหลาย เหล่านี้แล้ว บุคคลผู้นั้น ก็จะเป็นผู้เข้าใจในธรรมอย่างชัดเจน ลูกทั้งหลายเอ๋ย จริงๆแล้ว ธรรมนั้นก็ไม่มีอะไรมากหรอกลูก แค่ประพฤติบำเพ็ญตน พิจารณาให้เข้าถึง สิ่งที่ตนนั้นกำลังเจอคือความทุกข์ เข้าถึงแนวทางของการดับทุกข์ คือการจะทำอย่างไรให้ออกจากทุกข์ได้ และทำตนให้ออกให้ได้ ก็เท่านั้นเอง ลูกก็จะเป็นผู้สำเร็จในการประพฤติปฏิบัติธรรม เป็นผู้มีชัยชนะในการออกบวช
สาธุเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่เมตตาลูกทั้งหลาย ให้ได้เข้าใจการเกิด การดับของชีวิต ให้ลูกได้มองเห็นคำว่าธรรมคำสอนสั่งได้ชัดเจนขึ้น เพื่อนำไปประพฤติปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าค่ะ แล้วไว้ลูกจะมาเข้าเฝ้าทูลถามปัญหาธรรมข้อต่อไป เพื่อบำเพ็ญความดีตามทีละคลิป จะได้เลื่อนดวงจิตใกล้ชิดพระนิพพานทีละหน่อย เพื่อลูกจะได้ย่างก้าวเดินตามธรรมคำสอนทีละก้าวพระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ